อันนี้ เราก็จะมาทำ โอโซ ก็จะมีเผือก เอาไปขูดเป็นเส้น แล้วก็มีถั่วลิสง เอามาต้มแล้วก็ล้างพักไว้ แป้งที่ใส่ไปก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์2ถ้วย2ถ้วยนี้นะ
เออแป้งมัน
<laughs> 2 ถ้วยนี้นะ
ไอ้ แป้งนี่สองถ้วยอันนี้หนึ่งถ้วย
แล้วก็แป้งข้าวเจ้า1 ถ้วย น้ำค่อยๆเติม ให้เข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยเอามาเทรวมในนี้ อันนี้จะมีแค่เผือกแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย จะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไปห่อฟองเต้าหู้ ที่เรียกกันอะไรนะ เผือกห่อฟองเต้าหู้เจหรือโอโซนน่ะ นี่ก็เริ่มใส่ถั่วลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาห่อด้วยฟองเต้าหู้หรือเรียกว่าหูกีกัน ข้างๆก็ซึ้งตั้งเรียบร้อย นี่ก็ หลังจากไปขโมยวิชาเขามาก็ไม่ได้ห่อมาเป็น ร่วม30 ปีแล้ว กลับมาฟื้นวิชาใหม่ <laughs> หลังจากนี้เราก็จะนึ่งไปสัก15 นาที ขณะน้ำเดือด แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกัน จัด วันนี้ว่างมากสารพัดทำ ที่เหลือจากเมื่อกี้ห่อฟองเต้าหู้แล้วก็เอามาทอด เดี๋ยวไปกินด้วยกัน เริ่มเหลืองแล้ว นี่ก็เริ่มได้กินแล้ว หลังนึ่งเสร็จ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นแล้วเราจะไปหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ทอดกินกับน้ำจิ้ม3รส เหมือนกับน้ำจิ้มเผือก เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกัน วันนี้ก็พาแม่ย้อนยุคกลับไปสมัยอยู่สะพานเหลือง <laughs> ดูหน้าคนทำไหนหันหน้ามาสิ มาหันหน้ามา เขินเขิน <laughs> พาไปย้อนยุค เขาเรียกว่ารู้งาน
เสร็จแล้ว
พอทอดเสร็จก็เดินมาเฮ้ยเข้าบ้าน
เข้าบ้าน
เผือกห่อฟองเต้าหู้เจจากเพจเจและมังสวิรัติบายเรียว